ว่าไงที่รัก วันนี้ผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วยแหละ อะไรเหรออุ้ยน่ารักจัง
นี่
แชทกับใครอยู่เหรอ อ๋อคุยกับเพื่อนสนิทน่ะ อ๋อเหรอ อ๋อ แชทสนุกเชียวนะ อุ๊ยเขาบอกว่าจะแวะมาหาฉันด้วยแหละ เยี่ยมไปเลย ฮัลโหล เดวิด เออเจอ <laughs> คิดถึงจังเลยฮึบเป็นไงบ้างหวัดดี <laughs> คนนี้เป็นเพื่อนสนิทของฉันเองแหละ อ๋อผมรู้แล้วชื่อเดวิดใช่ไหมคนที่แชทคุยกันเมื่อกี้อะแหมเดี๋ยวนี้ล่ำขึ้นเยอะเลยนะ นมคุณก็ใหญ่ขึ้นเหมือนกัน
อย่าพูดเลยไอ้จ้อนคุณก็ใหญ่ขึ้นเหมือนกันแหละ
โอ้โหเธอรู้ว่าของผมใหญ่อะเธอพูดถูก คุณสนิทกับเขาไว้นะ ได้เลยเขาออกจะ friendly อะผมมีบางอย่างเซอร์ไพรส์คุณด้วยแหละ
ไม่จริงนะ
เดี๋ยวคอยดู
โอ้ตายจริง
ฉันไม่คิดว่าจะมี
มีอะไร
กุหลาบร้อยห้าสิบดอกเซอร์ไพรส์สุดๆเลย
โอ้ยดอกดอกเดียวกูเหี่ยวเลย เขาน่ารักจริงๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมต้องไปแล้วนัดแม่ไว้อะก่อนจาก อ๋อ เธอหลงกลผม ฉันโดนแกล้งตลอดเลย และในความรู้สึกว่าคุณอยากจะกินแผ่นปัง รับแผ่นปังไป เอาผมผมขออีกชิ้นได้ไหม ไม่เป็นไร โอ้ รีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยน ปล่อยผมเพื่อความเนียน ปังแทนกายของพระเจ้า เอเมน อ่า ปอดปอดอ่า โดนใจ ชุดสุดท้าย โปรดรับปัง หน้าคุณคุณนั่นเราอ่ะ กูขอแล้วกัน ลาดนม แดกไปซีเรียลเลยอืม ช่วยบริจาคผมหน่อยได้ไหมครับ เออคือผมไม่มีเงินสดเลยฮะ ไม่มีปัญหาลุงรับบัตรเครดิต ได้เหรอ เอาไป และนี่คืออาการหัวร้อน โหสัตว์เอ้ยตีว่าวแม่งเอ้ย คีย์บอร์ดมันกลางชิบหาย ฮึบปึ๊บจึ๊บโอ้ย แล้วจะ มึงอะมาไฟกับกูดิ ฮะ ไฟ ไฟอะไรเหรอ หมายถึงแข่งบาสเกตบอลใช่ไหมบาสเกตบอลเชี่ยอะไรมาโดนหมัดกันเข้ามา เอออ๋ออ๋อเหรอ เริ่ม เจ้า โหบาสเกตบอลสนุกกว่าเยอะ คุณมันบ้า คุณนั่นแหละบ้า คุณต่างหากที่บ้า เธอนั่นแหละบ้า เจ้าคุยคนเดียวบ้าเปล่าวะ ขอบคุณที่มาส่งเว้ย ไม่มีใครคิดจะขอบคุณด้วยการให้กูอัดตูดซะหน่อยเหรอ ว่าไงนะ เฮ้ยไงเพื่อน โอ้ยิงมาได้เลย เอาระเบิดไป What the fuck ผู้ก่อการร้าย และนี่ความรู้สึกว่าคุณเห็นแฟนคุณแต่งตัวโป๊อาเจ้าเสื้อเกาะอกโชว์นม กลับห้องไปเลยกลับห้องไปเปลี่ยนเลยนะทำไมต้องเสียงดังใส่เขาด้วย ขอบคุณนะที่เข้าใจความรู้สึกผมอะ แอบเนียนไว้ข้างในไง เฮ้เฮ้ อย่ามาทำเป็นเนียนกลับไปเปลี่ยน ฮุจุบ โอ้โห เอา เอาเอาช่วยด้วย คุณมาทำอะไรบนนั้นน่ะเป็นอะไรไหม มาเร็วช่วยกัน
สองซับ
That hot dog.
เฮ้ยเฮ้ยจะ มึงจะเผาห้องเหรอ เอ๊ะทำไมเสียงไม่เพี้ยนวะ สงสัยสายจะหลวม เมื่อมีคนถามว่าปาร์ตี้ไม่มีดนตรีเหรอ อ่ะนี่แน่ใจเหรอว่าปาร์ตี้อ่ะทำไมไม่เห็นมีดนตรีเลยอ่ะอ๋อก็ดนตรีเหรอ <laughs> จัดไปดนตรีมา เยี่ยมเลย ขันหมากใช่ไหม
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me